โยมผู้มีเกียรติเดินทางมาร่วมกัน
ไม่ได้บอกใครเลยครับ
เชิญในที่นี้ก็คือเอาน้ำมา
ร้อยวัน
เรียกว่า
ปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งได้ เสด็จสวรรคตมาเป็นเวลาถึงเจ็ดวันในวันนี้ เต ทายโกภวะสา สมิจตุ สัพเพตุ อนิจจ วัตสังขา เอวัมเมตุตาโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา พุทธัง
เชิญโยมพักผ่อนตามอัธยาศัย ตามจุดที่ได้เตรียมไว้ตั้งศรัทธามาเท่าไหร่ก็เท่านั้น เป็นพระสวด พระอภิธรรมร่วมกันในผู้ ที่มีคุณ เรียกว่าทั้งพระโพธิสัญญาบัตร ชั้นต่างๆก็จะเดินทางมา